Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะคนดูหวานจ้อยอิ่มแปร่เหมือนแม่ป้อนคนดูเฮ้ยไปเอาหมวกมาใส่แป๊บ นี่คนดูพี่ไปเอาหมวกมาใส่ก่อนนะหลอดที่หลายคนที่ดูคลิปแนวนอนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ คนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็เกมนี้เป็นเกมแนว One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยาคลิปนี้เล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะจ๊ะคนดูมาโหลดมาเล่นกันได้นะผมแปะไว้ให้แล้วเนาะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็มันจะมีในส่วนของแนวเนื้อเรื่องกับแนว PVP นะผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูก่อนมุมบนซ้ายมือนะไม่จำเป็นต้องต่อ VPN เกมนี้เป็นภาษาจีนนะมันมีแปลเป็นภาษาไทยอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ใช้ ฟังก์ชันการแปลเอานะครับแอป X7 Game นะท่านผู้ชม ไป The rock you body rock you bye ไปเลยครับเฮ้ยเจอใครอ่ะใครดูนี่มา ไปกันมาละ ดูวันนี้คนดูยืนเทียบกันก่อนนี่ โอ้โห โคตรีขอถ่ายรูปแป๊บนึงเอ้ยขอถ่ายรูปแป๊บนี้ยืนแอคอยู่ เออใครดู อ่ะคนนี้กด quest ต่อนะครับเดี๋ยวนะอ้าวกดผิด ไปลุย วู้ฮู้ Take it easy สงสัยต้องได้แส่ไคโดสักโบกนะหน้านี่เนี่ย ไปเลยครับ อันนี้เราเล่นแบบเนื้อเรื่องก่อนนะท่านผู้ชมนะมันจะมีแบบ อันนี้ด้วยนะครับมีแบบ PVP ด้วยนะท่านผู้ชมนะ หวานจ้อยหวานจ้อย เอาละเอาละ กดไปต่อฮะ ลูฟี่กับรอนะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
รักโจบานี่รักโจบานี่ come on come on ไปลุย ยูฮู หวานเจี๊ยบ นี่ลูฟี่โกรธครับ เนี่ยฉากแรกที่โดนไคโดอัศนีบาททีเดียวหงายเลย มาดิมาดิ โอ้ บากะ กำลังยืนแอคเลยกำลังยืนแอคเลยอุ้ยอุ้ย จะสู้ยังไงไหววะเนี่ย สวยนี่หมัดตรงเต้งสวยปัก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 สวยปูฟ้าปูเอ้ย ต้องรอดูลูฟี่บุกนะตัวที่จะมานะท่านผู้ชม
俺を楽しませてみる。
อุ้ยสวยป่าวะคนดู สวยเอ้ย เฮ้ย นี่ จ้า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  จ้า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  สวยครับ โอ้ย ต้องแปลงร่างนั่นแหละคนดูอย่างนี้เฮ้อ มา จ้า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 สวย แตกคนดู ลูฟี่โดนกระบองฟาดหัวเนี่ยฉากนี้เนี่ย เลือดออกเลยเว้ย ตุยเลยไหมนั่นน่ะ รอต้องหนีออกมานะทุกผู้ชมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอนะขนาดลูฟี่ยังหมอบนะโดนทีเดียว <laughs> จะไปเหลืออะไรล่ะตัวอื่นเนี่ย นี่ก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเราไปเล่น PVP นะ มันจะมีให้เล่นแบบ quest เสริมด้วยมันจะแนวมันจะเหมือนกับ One Piece Pirate Warrior นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องเสริมให้ดู นี่ผมมาเล่นเก็บตัวละครนั่นเลยฟึบนี่ ร็อกโจบายนี่ฮูฮู ฮูซู หวานจ้อย ลุยฮาฟ หวานเจี๊ยบ เย้
穏便に行こうぜ。
เอาเว้ยเอาเว้ย ลุยกันต่อ มาครับ Yahoo! Take it easy นี่ สวยฮูฮูเฮ้ยตัวละครนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะ นี่ นี่เอาดิ แต่ผมชอบเล่นรอมากกว่านะคนดูนะ รอก็โหดอยู่นะ อย่า
穏便に行こうぜ。
รอเล่นในอันนี้อยู่อุ้ยอุนติเบิ่มจริงอุนติบอกเลยโคตรเบิ่มฮ่า โอเคได้อันนี้มา2อันแล้วสวยเดี๋ยวไปสุ่มแป๊บนึงผมไปสุ่มตัวก่อนอันนี้มีตัวให้สุ่มเลยนะผมมาสุ่มคอกโคไดไอฮูฮูผมได้แล้ว
久しぶりだな。
เจ๋ว เย้ ก็รักคนได้อยู่26ไปคนดู PVP กันดีกว่า หวานเจี๊ยบนี่ เอาไอ อะไรนะไอ กัปตันคิดซีฮอลิเดย์มานะคนดูนะ เว้ยโหเจอกับ พ่อใหญ่ทรัมป์ไม่ใช่ พ่อใหญ่ไคโดคนดู ปึ๊บสวยอุ้ย โต๊ะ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  โอ้โหไม่โดนมาโอ้เรียบร้อยเลยคนดูโดนอย่างนี้ เอ๊ะนี่โดนเป่าไปก่อน สวยครับ โบโบโบ โบสวยอื้อ สวยหวานเจี๊ยบ สวยครับ เรียบร้อยบอกเลยอย่างนี้ยาวๆ นี่ เอ้ยโบสวยแอะสิ เรียบร้อยฮะ ด้า โหจัดคนดู สวย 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 นี่แน่ เรียบร้อยครับ <laughs> ว่าใหญ่ใครโดนตบคนดู
雑魚だね。手は抜かねえ。
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โยมาเดร็อกโยบาเนี่ย ฮึบ สวยโบ เอ้ยยะสวยเรียบร้อยครับ สวยเรียบร้อย โอ้ย นี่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 อันนี้ผมเจอกับคนนะคนดู สวย โบสวยอุ้ย ทุบก่อน สวย โบโบ โบ นี่นี่ เอาหน่อยเอาหน่อย สวย เรียบร้อยอย่างนั้นน่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยโบ โบ โดน skill
虫けらの顔。
โอ้โหโดนโคโวใช้ในล่วงเลยครับช็อตนี้ บ้ากะ นี่สวยครับ skill นี้ สวย สวยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ล็อกโยบาดี้เอลพิม เอ้ย สวย เอาดิเอาดิ สวยต่อยก่อนได้เปรียบ บ้ากะ สวยครับ เฮ้ย สวยครับ นี่สวดศพร้อยน้อง โป๊ะปะโป๊ะ บีม สวย โอ้โหยโดนมันอ้อมหลัง บ้ากะเยโร่ เอาเว้ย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  สูสีอยู่ นี่เอาสิ นี่เอาสิ เรียบร้อย <laughs> มันง่ายจังเลยอ่ะพี่บ่าวมันง่ายจริงๆ พี่โค้กแบบการจะเก็บหมดเลยนะเก็บง่ายเก็บชิว ไหวชิวไหวตึง บ้าแกอย่ารู้ ไปฮะ ว้าวโยบาดี้ เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว ฮึบสวยโบโบโบ โบสวย เออ เฮ้ยยะสวย นี่ สวยยิงบีมใส่เลย โว้โห ปิ้ว สวย เฮ้อ เอาเรื่องจ้าคนดูเรียบร้อยแพ้ไปอีกรอบครับไอ้น้อง ว้าว มาดิมาดิ นี่ นี่ตัวมันใหญ่มันโดนง่ายตัวมันใหญ่มันโดนง่าย <laughs> มันแพ้รอบสองก็ดูกดออกซะลูกพี่จริงๆ ถ้าเจอกัน 2-3 รอบแล้วมันแพ้เยอะขนาดนี้
虫けらの顔など
เออ
覚えちゃえ。
โคใช่ไหน เอาเว้ยเอาเว้ย เออ เฮ้ย ป้านะ โบ
勝負は
สวย เรียบร้อยครับหลบได้โทษทีว่ะน้อง คนชาเนี่ยบรือ เฮ้ยเออ เออเอ้ยเออเอ้ยเออ เอ้ยเออสวย เออสวย เออเอ้ยเออ มาเว้ยมาเว้ย นี่แน่นี่นี่ นี่กดออก <laughs> บอกแล้วให้กดออกไอ้น้อง เล่นไม่กระแพ้ไม่ต้องเล่นน็อกจริงๆ กลับมาแก้แพ้ไม่เป็นสินะแค่นั้น บัก อย่าไม่รู้คุณเดซอยู่ โอเคผม รับของก่อนนะครับคนดู เอ้ยผมไม่ได้ไปไต่แรงสักทีเลยเนี่ย เย้ ไปลุยกันต่อ อย่ามีติ ไปฮะ ยูฮู ไปเว้ย นี่โดนครับอย่างนี้ สวย โบงโบงสวย โบงสวย เอาหน่อยเอาหน่อย สวยดูดเลยครับ เรียบร้อยอย่างนี้ โบงเอ้ยอะ เอาเรื่อง รู้มาอะไรล่ะสวย เรียบร้อย เรียบร้อยนี่นี่นี่เดี๋ยวโบะ อย่า ยี วู มาดิครับ พี่บ่าวมาดิครับพี่บ่าว <laughs> หมัดเดียวจอด ไปซื้อมาเล่นซะแกน่ะ ยี อุ้ย ทุบก่อนเลยคนดูสิอ๋อยเรียบร้อย โบ โบโบ โบสวย เฮ้ย สวยครับ เฮ้ยโบ โบโบ โบสวย ชู อ้าวเรียบร้อยครับโดนนี่อย่างนี้ วู้ฮู้ เย้ นี่ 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 นี่เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยโหดว่ะเฮ้ยกัปตันคีซีมอรีดีโคตรโหดอ่ะคนดู กัปตันยุทธคัดคิด เย้ อ้าวเรื่องจะจัดสวยโบโบโบ โบสวยโบ โบสวย โบ เฮ้ยแหวงสวย เรียบร้อย เฮ้ยทุบทุบ ทุบสวย เอาหน่อยเว้ย เอาเว้ย เอาเรื่องกันจัดเฮ้ย <laughs> เกือบเกมสามคนดูกับตันคิดยุทธัดคิดเรา ปิ้ว สวย หลบไม่ได้หรอกช็อตเนี้ย ยังไงก็แตกโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ในการสำหรับ One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาใจบาเจเบโจหวานเจี๊ยบ